แผนครับอุบัติเหตุภัยทางถนนประจำปี ของห้าหกของอำเภอหนองสองห้องครับ
เอ่อซึ่งเหตุเกิดที่องค์การ
ซึ่งเหตุเกิดที่สามแยกทางเข้าองค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุ
เกิดเหตุแล้ว
ครับ
ลูกขายลูกขายกลับรถกลับรถแล้วจอดแล้วปิดถนนเลย
วสองครับ
แล้วเว้นช่วงเว้นช่วงให้รถโรงพยาบาลเข้าด้วยเว้นช่วงรถโรงพยาบาลเข้าด้วย
ยังครับ อันนี้ก็ลงไปเลยพอดีไม่หันจอดกู้ภัยสองห้องสองเข้ามาแล้วครับผู้บาดเจ็บตอนนี้ร้องระนาวเลยครับ
ขอ ขอทีมของนนทาด้วยครับทีมนนทาประเมินด้วยครับทีมนนทา ทีมนนทาดูดูก่อนนะครับดูก่อนนะครับสีเขียว ครับครับคัดแยกแล้วเจ๊ออกแยกก่อน
สองห้องสองรถหน้ามาสอง
ครับตอนนี้ ผู้เจ้าว่ากันย่างเหรียญอยู่
สองห้องสองรถหน้ามาสอง
การการทางรถทางรถกู้ชีพเข้าด้วยนะ
ตอนนี้มีเพลิงมีเพลิงไหม้ขอ
รถดับเพลิงรถดับเพลิงดูด้วย
ดับเพลิงสนับสนุนด้วยครับ สนับสนุนไปแล้วกำลังเคลื่อนที่เป็นรถหนักแล้วก็เคลื่อนที่ได้ช้า ครับควบคุมในจุดเกิดเหตุแล้วก็ดูแลเรื่องจราจรก่อนรถน้ำไปถึง
ด้วยรถดับเพลิงเข้ารถดับเพลิงเข้า
ทราบครับ
ดูแลด้วย
ยี่สิบสี่นี้มี เอ่อโรงพยาบาลสาธารณสุขของ ตำบลนนทาตช่วยคัดแยกอยู่ครับ แล้วก็มีกู้ภัยหันโจทย์ เป็นกำลังเสริมครับ
เขาแจ้งบ่มาเขาแจ้งบ่มา
สีเขียว
สองห้องสองรถหน้ามาสอง
ตามตามปกติ
สองห้องสองรถหน้ามาสอง ไฟลุกไหม้อยู่นะครับตอนนี้ควบคุมสถานการณ์ได้แล้วครับ
เอ๊ะล่ะ
ผิดจุดผิดจุด พอสามใหม่ครับ
เอออะไรว่างๆเนี่ย
ควบคุมสถานการณ์จราจรได้แต่ไฟไฟลุกไหม้อยู่ครับ
ไอ้ของลงชาติเราเนี่ยน่าจะเอาสีเขียวเข้าทำไมได้แล้ว เอาเข้าไปทำไมก่อน ยังยังยัง ครับ ใครใคร
สองแปด
อ่าเอาเอาสีเขียวเราน่าจะนำส่งก่อนได้รถกู้ชีพ เขายังไม่ไม่ไม่มีงานทำเลยเพราะเผื่อมาแล้วยังไงเราจะเต้นไม้เผื่อส่งคนเจ็บออกไปอีก อ่า เตรียมเตรียมสู่ทางโน้น
สองแปดสองศูนย์สามพร้อม
เขียวไปไปทำไมก่อน
วันสามสิบวันยี่ห้าในจุดเกิดเหตุ
เขียวไปก่อนสีเขียวเนี่ย
ยี่สิบสี่นี้รถนนทาสแจ้ง หัวหน้า commander แจ้งรถ หันเจิดรถหันเจิด นำส่งผู้บาดเจ็บเป็นสีเขียวไป อนามัย นนทาส แม่ข่ายว่าสองว่าแปดคุณที่มาโจทย์นำผู้บาดเจ็บสีเขียวทั้งหมดหัวยี่ห้ารพสตนนทาส ยี่สิบสี่นี้ไปแล้วห้าครับ
ครับขณะนี้เป็นการซ้อมแผนอุบัติเหตุหมู่นะครับ ซึ่ง
ขออนุญาตสอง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 หก
เราจะสมมติสถานการณ์นะครับเหตุเกิด
ยี่สิบสี่นี้รถแอมบูสองห้องอ่าว
ที่ บริเวณสามแยกหนองแวง
สิบห้าสถานที่เกิดเหตุแล้วครับ
องค์การในเขตองค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุอำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นนะครับ
แจ้งไว้สองที่เกิดเหตุผู้บาดเจ็บตอนนี้นอนนิ่งอยู่ประมาณ
ตอนนี้ก็มีหลายหน่วยงานที่มาร่วมร่วมกันนะครับ
เกือบสิบรายเปลี่ยน ขอทีมสนับสนุน มาสองว่าแปด ส่งไปแล้วเป็นสองศูนย์สามพร้อมวสามสิบ
ไปแค่สิบคนครับไปแค่สิบคน ไปแค่สิบคนนะครับ เช็คเช็คเขาเขาเขาเช็คได้กี่รายเช็คได้กี่รายเช็คได้
สามนน ของตอนจะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมีรถมีอีกแล้วอีกคันหนึ่งมีรถแล้วอีกคันหนึ่ง
ขออนุญาตขออนุญาต ขออนุญาตขออนุญาต พอดีเจ้าหน้าที่รอพอถึงแล้วรถดับเพลิงยังไม่ถึงไฟยังลุกไหม้อย่างรุนแรงครับ สองแปดเจ็ดเดี๋ยวจะลองตามให้อีกครั้ง เราสิบหนึ่งครับ
ฟังที่เขากอดปอกันไปไปเลย หมดยางหมดแล้วยางหมดแล้ว
สองห้องสองรถห้องสอง
ข้างได้ข้างข้างข้างเจ็บปวดเจ็บไปเก็บ
รถหน้าสอง
ซอยแน่ซอยแน่เร็วๆเร็วๆซอยแน่
สองรถหน้าสอง
ซอยแน่เจ็บไปเจ็บไปซอยแน่
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจมสิบห้าผู้ป่วยแล้วครับ วสองครับ สองรถที่มันจบรถสองเปลี่ยน ทีนี้กุชีมันจด เดี๋ยวครับรอพอโนนา ผู้บาดเจ็บเขียวเจ็บตาย
อย่าหัวเราะ
สองศูนย์หนึ่งสองศูนย์สองสอง ทีนี้ที่มาที่หมายแล้ว ตั้งปฏิบัติภารกิจต่อ
สีเขียวอยู่ไหนกันบ้างไม่เห็นสักคน
สีเขียวส่ง ส่งส่งรพสต
อุ้ยได้รับเมื่อกี้กี่ไร
สีเขียวสองสองรถหน้าสอง
จำไม่ได้เห็นไหม
สวัสดีทีมสนับสนุนของรพหนึ่ง สถานีวันสิบห้าแล้วครับ
บาดเจ็บคนที่จำไว้แล้วเดี๋ยวรู้เขา
คือครับ
ทีมแพทย์พยาบาลกำลังกำลังโรงพยาบาลอยู่ครับ
ห้อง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 
ยังเลยครับ สองแปด เอ่อท่านดูด้านดังยังไม่มาถึงนะครับ ครับ
ไม่มี commander ล่ะ ตัวน้อย ตัวน้อยเก้าสิบหกสิบโอเคอยู่ไว้ก่อน
เจ็บข้างในกำลังรถรอพอกำลังเคลื่อนที่ครับ
นั่งเล่นแล้วนะ เป็นอะไร เออ
เอฟ คุณมาแล้วเนี่ยปวดไหน
ใช้เส้นทางสี่แยกโคนะครับ ขอทางมานะครับ